ถามพ่อมึงบอกไปแล้วไงควาย
ก็ขอทราบอยู่ผม Winner Crazy นะครับวันนี้จะมารีวิว Minecraft พี
ตาตุยตูด
อี ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง Alpha Beta
สวัสดีครับนี่เราก็สู่การฟุกเจได้ครับรายการที่พาคุณไปเล่นเกมต่างๆบน
เอ้ย บีหก
Android นะครับผม
โคโคแรกละคนนะครับ
ไม่กูอัดอยู่เครื่องกูอะ
หลา ครับก็เราจะมาดูกันว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
เออ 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 เออเออเออ
เออ
มันเมื่อแดกน้ำชาวบ้านคนอื่นไปทั่วเลยวะวิคาตี้
อ๋อเบ้ากระจาย
เพื่อให้คอแห้งครับ เอ้ยเพื่อคลายคอแห้งนะครับ ก็ สิ่งที่เพิ่มมาก็มีแค่
เออ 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 มีหมดเยสูกันด้วยครับ
เย็นอ่ะ
ไอ้ควายน้ำกู
ครับนี่ครับ ก็สามารถ
ไปไปไปเฮ้ยไปไม่ได้อ่ะ
มองหน้าตัวเองได้นะครับ
ไปได้ไป
ครับ <laughs> ตอนนี้ก็มีเกิดประท้วงกับคุณฟุกนะครับ บอกให้เขาไปก็เขาไม่ยอมไป ครับ
ตัวละครน่ารักมากเลย
อ๋อ
เออ
มีหูแมวด้วย
เออ
ตัวละครน่ารักมาก
คุณเอสเพิ่งเคยเห็น skin ผมเหรอครับ
ครับ
ครับ
อย่างนี้ด้วย
ก็สิ่งที่เพิ่มก็ไม่มีอะไร
เฮ้ยอะไรพวกมาเฮีย
เงียบ
ก็มีอย่างเดียวก็คือมองเห็นแค่หน้าแค่นั้น
พ่อมึงอ่ะสัตว์
เฮ้ยถ้ามันมีเสียงโดน
จริง
มันมีน้ำยาเข้ามาด้วยนะครับเป็นน้ำยา
น้ำยา <laughs> มันก็เหมือนบิ่วมันมันก็เหมือนบิวหนึ่งเหรอ
ตางๆนะครับ
อันนี้มันแก้บั๊กเฉยๆแล้วเพิ่มอย่างหนึ่งเข้ามา
ไม่ครับมันมีน้ำยาขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามานะ
โดนไปโอ โดนเออ
หมดอะไรของคุณ
เป็นโหมดที่เราสามารถฆ่าซอมบี้ได้นะฮะ
ไอ้เหี้ยมึง
มันก็มีตั้งนานแล้วเหรอครับ
อ้าวอ้าวครับ
คล้ายแต่เวอร์ชันแรกอะไรงง
<laughs> มีการด่าด้วยไอ้ก็
ขอเชิญทุกคนไปกดไลค์ฟุก
ครับ
Channel นะครับ
กูไม่กด
โลกฟุก Channel เขียนยังไงครับ
Channel เกย์
F L U K E C H เอ้ย กูบอกผิดรายการชิบหายละไปเปลี่ยนใหม่นะไปกดฟุกคงนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
<laughs>
Channel เกย์
เป็นรูปคนใส่หน้ากากผีนะ
ใส่หน้ากากเกย์
ออก
เลิกเธอขอไหนพอ ครับงั้นก็ขอจบการรีวิว
เกย์
เพื่อนครับแล้วใครที่ว่างนะครับอย่าลืมไปปาขี้ในเฟซชาโดเมดด้วยครับ
แค่นี้ครับ ครับ
ช่วยกันเม้นรูปขี้นะฮะในในไทม์ไลน์ของเขานะฮะ
ครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ